กุ้ง
เจ้า
นี่อย่างน่ะ
โหน้องจะแยกกินย่า
เออน่ะ
ไปไหนมาน่ะ
เอาน้ำเข้านะ
เออเนี่ยไอ้ไอ้มาก็ดีอะน้องขอขอบคุณเนอะที่วันนั้นไอ้ช่วยต่อแข้งต่อขาให้ลูกน้องนะ
ที่ไอ้ช่วยต่อแข้งต่อขาให้ลูกตัวน่ะ <laughs> เป็นหยังเขาคนบ้านเดียวกันไอ้เป็นคนใจบุญชอบช่วยเหลือ
อืม
เป็นห่วงกันนะก้า เออแล้วก็อันไอ้นานผัวตัวมันมาได้กะ
โอ้ถ้าไม่ได้มาง่ายอะได้ข่าวว่าต่อสัญญาแหมสามปีก็นี่
ฮะต่อสัญญาอยู่แหมสามปี
สามปีเจ้า
โอ้โหสามปี กุ้ง
หึ
มันบ่ดีนะอยู่เมินอยู่ปุ้นหลายปีแล้วตัวเนี่ยเป็นเมียอยู่บ้านเนี่ยอันตรายต่อสุขภาพหัว
มัน อันตรายต่อสุขภาพน้องไม่ใช่เป็นอย่างสักเตื้อ
บ่ฮู้ข่าวกะ บัวคำบ้านใต้อ่ะ มันตาย
ตายเป็นอย่างน่ะ
เป็นโรคเยี่ยวฟืด
หึ มันจังจะมีว่ะไอ้มันเป็นอย่างไรโรคเหี่ยวฝืดเนี่ย
โอ้มีก็บัวคำอ่ะผัวมันไปทำงานอยู่เมืองนอกหกปี
เอา
พอเต้าผัวมันมา มันได้จีหู มันเป็นโรคเยี่ยวฟืดตายเลยอ่ะ
มันจึงจะเป็นอย่างนั้นว่ะ
เออระวัง
อ้าวตายแล้วแล้วน้องจะยังไงเนี่ยโอ้แต่น้องปกติดีนะ
บ่ฟืดเหรอ
บ่ฝืดบ่เป็นหยัง
โอ้บดีประมาทเพราะว่าโรคเนี่ยมันลบไหนถ้ามันจะฟืดมันฟืดมาแล้วก็ตายเลย
อ่ะน้องต้องไปหาหมอก้า
โอ้บ่ต้องไปหาหมอ อ้ายรักษาได้อ้ายช่วยได้ อ้ายคนใจบุญชอบทำบุญช่วยเหลือหมู่เดียวกัน
แล้วอย่างเงี้ยใดอ่ะ
ถ้าตัวบ่ฮักษานะโอ้ตายแล้วลูกละเต้าละไอ้นานปิกมาจะเป็นพ่อแม่อยู่กับลูกสองคนแบบอินดูมันกะ
เอา เอ๊ะเนี่ยใดนี่
ไอ้ช่วยไอ้ช่วยเอาบุญเนาะ
แล้วเนี่ยใดอ่ะ
โอ้เดี๋ยวไอ้จะจี้หูกันโรคฟืดเฮ้อกันโรคเยื่อฟืดเฮ้อ
ไอ้จะเป็นคนช่วย
เออ
ช่วยไหนตั้งใด
ไหนๆต่อแข้งต่อขาไอ้ก็ช่วยแล้วจะไม่ช่วยเรื่องแก้ปัญหาโรคเยื่อฟืดเถอะสักเตื้อมันไปเป็นหยัง
เอา ที่ไหนอ่ะ
ก้างเฟืองที่เก่าที่เดิมฮะนะไอ้ชอบบรรยากาศก้างเฟืองมันกายน้อยก็อดเอาเนาะ